เวลาเราใช้แรงเคลื่อนฟันมากๆเกินไปเนี่ย
ครับ
รากฟันอาจจะละลาย
อ๋อฮะ
ทำให้ฟันโยกฟันหลุดเหมือนที่เราเห็นในข่าว
FDA Podcast รายการรู้ทัน รับมือทุกปัญหาสุขภาพ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ ORYOR.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ FDA Podcast รู้ทันรับมือทุกปัญหาสุขภาพ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือว่าอย.ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันในหัวข้อจัดฟันแฟชั่น อันตรายที่คาดไม่ถึงครับ ซึ่งวิทยากรของเรานะฮะท่านเป็นเจ้าของเพจใกล้หมอฟันครับ มีผู้ติดตามกว่า 200,000 คนนะครับ และวันนี้ขอต้อนรับทันตแพทย์กฤษณะพลอยบุตรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอฮะผมเห็นหลายคนมากวัยรุ่นชอบจัดฟัน เป็นสีๆในปากอย่างเงี้ยมันคือการจัดฟันแฟชั่นถูกไหมฮะเห็นบอกว่ามีอันตรายด้วยคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่าอันตรายมันมีขนาดไหนฮะ
จริงๆจัดฟันแฟชั่นนี่เราเห็นมานานแล้วในโลกของโซเชียลในเพจใน หลายๆที่ที่มีการจัดฟันแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นตามตลาดนัดตามหลายๆที่ที่เด็กวัยรุ่นนิยมกันนะครับการจัดฟันแฟชั่นหรือการจัดฟันเถื่อนนี่ก็คือการนำเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ถูกสุขลักษณะ
ครับ อืม ครับ
หรือซื้ออุปกรณ์จัดฟันไปติดเองที่บ้านนะครับใช้กาวติดบนฟันของเราเอง
อา อาจจะไม่ได้เหมาะกับเหมือนกับสุขภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกับเป็นการเลียนแบบการจัดฟันเวลายิ้มมาเนี่ยจะเหมือนกับการจัดฟันก็คือแฟชั่น
อา
แล้วก็บางทีก็เอาเส้นลวดมาร้อยลูกปัด แล้วก็เอามาเกี่ยวกับเหงือกด้านใน
อ๋อ ครับ
ให้ยึดไว้เพื่อจะให้ดูเหมือนว่าสวยงามแฟชั่น
อืม
และนอกจากนี้เนี่ยยังพบว่ายังมีการนำผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ที่ผลิตและนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
มาใช้ในการจัดฟันแฟชั่นด้วย
อา
แต่ที่สำคัญคือไม่ได้กระทำหรือจัดฟันโดยทันตแพทย์ที่เป็นเฉพาะทางจริงๆนะครับ
อ๋อ ดังนั้นคือจะไม่ถูกสุขลักษณะถูกไหมครับ
ก็อาจจะไม่ถูกสุขลักษณะแล้วก็อันตรายกับตัวเราด้วยนะครับ
ครับให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่า ถ้าไปจัดฟันแฟชั่นผลเสียหรือว่าอันตรายที่มันตามมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อย่างแรกก็คือก็ เนื่องจากอุปกรณ์เนี่ยไม่สะอาด
ครับ
เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราไปทำฟันไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะไรที่จะเข้าปากคนไข้เนี่ยต้องผ่านการทำให้ปราศจากเชื้อ ดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราไปเอาอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่นพวกนี้มาใส่ในช่องปากเรา
ครับ
โอกาสที่อาจจะอักเสบติดเชื้อ นี่หมายความว่าเป็นเชื้อโรคที่
อืม
อาจจะติดจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่ง
ครับ
นะครับอาจจะเป็นไวรัสตับอักเสบ B วัณโรคคอตีบโปลิโอพวกนี้ก็ติดได้หมด
อ๋อ ครับ
ซึ่ง พวกนี้ อันตรายมากนะครับอันที่สองคือ
อาๆๆ
ถ้าเราจัดฟันแฟชั่นเนี่ยผลเสียที่ตามมาคือเรื่องฟันและเหงือกเรานั่นเอง
ครับ
เพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ได้มาตรฐานอาจจะ มีการเกี่ยวที่กระพุ้งแก้มทำให้เกิดแผลเรื้อรังพอแผลเรื้อรังอาจจะมีการเลือดออก
อืมครับ
แบบผิดปกติ
อ๋อเพราะว่าเขาจัดโดยนึกถึงความสวยงาม
ในช่องปาก ใช่
ไม่ได้นึกถึงโครงสร้างของปากเหมือนคุณหมอคิดใช่ไหมครับ
ใช่ ครับและที่สำคัญคือมีฟันผุ
ครับ
หมายความว่าถ้าเราเอาอะไรเครื่องมืออะไรไปอยู่ในปากเราแล้วเรายังแปรงเหมือนเดิมแปรงไม่สะอาดเศษอาหารก็จะติดตามเหงือกตามฟันทำให้ฟันผุแทนที่จะผุน้อยก็จะกลายเป็นผุทั้งปาก
อืม ครับ ครับ
เหมือนที่เราเคยเห็นตามสื่อต่างๆว่าจัดฟันแฟชั่นแล้วฟันผุหมดเลยทั้งปากแล้วก็สุดท้ายจัดฟันแฟชั่นไปไม่ถึงเดือนก็จะมีกลิ่นปากรุนแรง
ครับ อ๋อเกี่ยวด้วยเหรอครับ
เพราะว่าเศษอาหารติดแปรงไม่ได้ฟันผุรูใหญ่ๆทำให้เศษอาหารลงไปติด
อ๋อ ครับ
นะครับสุดท้ายอันตรายที่สุดคืออาจจะเป็นมะเร็งหรือเสียชีวิตได้นะครับจากรายงานข่าวในช่วง 5-10 ปีนี้มีผู้เสียชีวิตจากการจัดฟันแฟชั่นคือติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยประมาณ
อ๋อ ครับ
4-5 คนแล้วที่เป็นข่าว
อ๋อ
เพราะว่า 1 เครื่องมือ มีส่วนประกอบ ไม่สะอาด
ครับ
มีการติดเชื้อได้ 2 มีส่วนประกอบของ เครื่องมือเหล่านั้นก็จะมีตะกั่วมีโครเมียมมีพลวงมีสารหนูอันนี้คือที่เขาไปตรวจแล้วและเจอแล้วว่ามันมีสารที่อันตราย
อืม ครับ
ซึ่งหากร่างกายได้รับกันเป็นเวลานานเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้
ก็คือเขาจัดตามเหมือนกับตลาดนัดทั่วไป อาจจะไปซื้ออุปกรณ์ที่ไหนมาก็ไม่ทราบแต่ถ้าเกิดว่าจัดกับคุณหมอถูกไหมครับจัดแบบถูกต้องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่ถูกสุขลักษณะ อนามัยถูกต้อง
นอกจาก
อา
จัดกับคุณหมอเนี่ยเราจัดฟันแบบปกติเนี่ย
ครับ
มันก็คือการแก้ไขความผิดปกติเช่นฟันล้มฟันซ้อนหรือการเคี้ยวที่ผิดปกติระบบบดเคี้ยวฟันข้างหนึ่งล้มทำให้เคี้ยวไม่ได้
อา ครับ
การจัดฟันที่แบบปกติคือการใช้แรงที่เหมาะสม เคลื่อนฟันช้าๆทำให้เกิดการรักษา
อืม
แล้วก็สวยงาม
ครับ
นะครับแต่ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการจัดฟันพวกนี้เนี่ยก็คือโดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น แต่การจัดฟันแฟชั่นเนี่ยมันเป็นเพื่อความสวยงามมันไม่ได้คำนึงถึงแรงที่บางคนบอกว่า
ครับ
ก็จัดก็เหมือนกับหมอจัดเลยแต่ใช้แรงเยอะเกินไป
อ๋อ
อันนี้อันตรายเพราะเวลาเราใช้แรงเคลื่อนฟันมากๆเกินไปเนี่ย
ครับ
รากฟันอาจจะละลาย
อ๋อครับ
ทำให้ฟันโยกฟันหลุดเหมือนที่เราเห็นในข่าวซึ่งอันนี้มันเกิดจากการใช้แรงที่ไม่เหมาะสม
อ๋อ ครับ
แล้วบางทีเครื่องมือเนี่ยไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ผู้ทำก็ไม่ใช่ทันตแพทย์ด้วยซึ่งอันนี้
อืม
มันก็อันตรายนะครับ
ครับ ในปัจจุบันมีไหมคุณหมอครับที่แบบจัดฟันกึ่งๆแฟชั่นสวยงามด้วยแต่ได้รับการยอมรับด้วย
ยังไม่มีนะครับเพราะว่าการจัดฟันก็ถือว่าเป็นการรักษา
ครับ
นะครับแล้วก็การจัดฟันแฟชั่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าใช้เครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้ฟันนี่เสียมีความผิดปกติของเหงือกแล้วก็คนทำก็ไม่ใช่ทันตแพทย์นะครับแล้วก็
อืม
อาจจะติดเชื้อหรือเกิดอุบัติเหตุจากเครื่องมือเหล่านั้นได้ดังนั้นเนี่ยการจัดฟันก็ยังจะต้องเป็นการจัดฟันเพื่อการรักษาโดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ครับ อืม ยังยืนยันว่าปัจจุบันไม่มีการจัดฟันแฟชั่นนะครับถ้าอยากจัดจริงๆก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอ ดีที่สุดนะครับจบแล้วนะฮะสำหรับความรู้ในวันนี้นะครับหากว่าท่านไหนนะฮะไม่อยากพลาดข่าวสารความรู้ด้าน product สุขภาพดีจากอย.นะฮะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามครับผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับของ FDA Thai ทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram รวมไปถึง LINE ครับที่ @fda Thai นะฮะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ oy.com นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับที่มาแนะนำข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเอาไปปรับใช้นะฮะไม่มากก็น้อยครับวันนี้ผมนัทและคุณหมอนะครับต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน FDA Podcast ตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ